ฉันไม่มีทางให้เพื่อนฉันรู้หรอกว่าฉันเป็นใคร โม ทางนี้
นี่ ขวัญขอโทษนะที่มาช้า แกรอฉันนานปะเนี่ย
ไม่เลย
แล้ววันนี้อากาศร้อนเป็นบ้าไปเลยเนาะ นี่แกรู้ปะกว่าฉันจะหนีออกมาหาแกได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะแก ไอ้เจ้านายบ้านั่นน่ะ มันคอยจับผิดฉันทุกฝีก้าวเลยนะ ไอ้พวกคนรวยเนี่ย ฉันเนี่ยเกลียดเกลียด ไม่ใช่ว่าเกลียดธรรมดาด้วยนะ ฉันโคตรจะเกลียดเกลียดเกลียดมันเลยอะ แล้วไอ้พวกที่ชอบใช้อำนาจเนี่ย ฉันโคตรไม่ชอบเลยแก แกรู้ไหมทุกวันเนี้มันใช้ฉันทำอะไรบ้าง มันให้ฉันเฝ้าบ้านให้มัน24 ชั่วโมง แถมมันเนี่ยให้ฉันไปช่วยงานมันที่บริษัทอีกอะ น้อย ถ้าเกิดว่าวันนี้นะ ฉันไปสัมภาษณ์งานแล้วฉันผ่านนะ ฉันจะลาออก แล้วฉันเนี่ยจะไม่ยอมเป็นทาสรับใช้พวกมันอีกต่อไป
โหใช้งานแกเหมือนแกเป็นลูกสาวเขาเลยนะเนี่ยนี่แก ถ้าแกหางานใหม่ได้นะ แกออกไปเลยนะ ไม่ต้องอยู่แล้ว
แน่นอนสิแก ถ้าเกิดว่าวันนี้ฉันได้งานนะ ฉันจะลาออก และฉันเนี่ยจะไม่ยอมให้ไอ้เจ้านายบักต่อบ้านนั่นน่ะมารังแกฉันอีก แล้วยูนิฟอร์มบ้าๆแบบเนี้ย ฉันก็จะได้ไม่ต้องใส่มันอีกแล้วไง
โม ฉันว่าแกเนี่ยกำลังโมโหหิวแน่เลยอะไปหาอะไรกินกันไหม
ก็ดีเหมือนกันนะแก ฉันอยากกินเย็นตาโฟ
จัดไป
ขวัญ ตุ๊กตาพวกเนี้ยน่ารักมากเลยนะ นี่ ฉันจำได้นะ สมัยก่อนอะแกเคยเอาเงินเก็บที่แม่แกให้มาแอบเล่นตุ๊กตาพวกเนี้ยจนเงินแกไม่เหลือสักบาทเลย แถมไม่ได้ตุ๊กตากลับบ้านด้วยอะพูดถึงแล้วก็เสียดายเงินแย่เลยเนาะ
อืม ใช่ ฉันว่ามันก็น่ารักดี ฉันเลยอยากได้อะ
เสียดายตังค์แย่เลย
ไป
โอ๊ย ใครโยนมาวะเนี่ย
เปิดดูสิ
ขวัญ นี่มันชุดที่ฉันอยากได้นี่ ชุดนี้เนี่ยแพงมากเลยนะ ใครมาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย
เออฉันจำได้ว่าแกเนี่ยชอบตัวนี้มากเลยโหแกดูสิยังใหม่อยู่เลยอ่ะฉันว่านะเจ้าของเขาน่าจะใส่ไม่ได้แล้วก็เอามาทิ้งไว้ตรงนี้หรือเปล่า
นี่แก ฉันว่าเจ้าของชุดตัวนี้เนี่ย ต้องเป็นไอ้พวกคนรวยแน่เลยอ่ะ คนรวยเนี่ยมันไม่เคยเห็นคุณค่าของเงินอยู่แล้วนี่ ดูสิ ชุดเนี่ยใหม่เอี่ยมขนาดนี้เอามาทิ้งได้ยังไงเนี่ย
แกช่างมันเถอะนะแต่ฉันว่าเนี่ยมันก็คุ้มค่านะดูสิของดีซะด้วย อืมแถมยังเหมาะกับแกด้วยอ่ะฉันว่าแกเอาไปเถอะ
แต่ฉันว่าชุดเนี้ยมัน เหมาะกับแกมากกว่า แกไปเถอะนะ
โหเหมาะกับฉันที่ไหนล่ะตัวเล็กนิดเดียวฉันจะยัดตัวเองเข้าไปได้ยังไงเนี่ยแกเอาไปเถอะ
จริงเหรอ ขอบใจแกมากเลยนะ นี่ฉันว่านะ ฉันจะเก็บชุดนี้เนี่ย เอาไว้ไปเที่ยวคาเฟ่กับแกดีไหม
โอเค
ขวัญ นี่มันตั๋วคอนเสิร์ตของ GOT7นี่ มี2 ใบด้วยอ่ะ
จริงดิ ไหนดูซิว่าหมดอายุยัง ยังไม่หมด
ยัง แก
เฮ้ย
มี2 ใบด้วยอ่ะ
แกงั้นเราไปดูคอนเสิร์ตGOT7กันไหม
ไปแกอยากดูมากเลย เฮ้ย เดี๋ยวแก ฉันลืมถามแกไปเลยอ่ะ ทำไมหน้าของแกเนี่ยไม่เห็นจะโทรมเหมือนฉันเลย ไหนแกบอกว่าแกเนี่ยไปเก็บของเก่าขายไม่ใช่หรอ
อ๋อเก็บของเก่ามันก็ใช่แต่แกคิดดูสิใครจะไปเก็บของเก่าตากแดดเล่าก็ไปเก็บในร่มสิ แล้วอีกอย่างเนี่ยฉันก็เป็นผู้หญิงนะก็ต้องรักสวยรักงามดูแลตัวเองบ้างสิ แล้วอีกอย่างนะฉันก็ไปทำงานแม่บ้านด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันอยู่แต่ในห้องแอร์ผิวก็เลยไม่ค่อยคล้ำเสียเท่าไหร่อ่ะ
นี่ แกไปเป็นแม่บ้านตอนไหนเนี่ยฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เออตอนไหนก็ช่างเถอะนะ นี่ฉันมีของให้แกด้วยนะรีบไปกันเถอะ
โห นี่มันบ้านหรือว่าคฤหาสน์กันแน่เนี่ย ทำไมมันถึงสวยหรูดูแพงแบบนี้ขวัญ จะบอกนะว่า นี่บ้านแกอะ
เปล่าเฮ้ยแกจะบ้าเหรอบ้านฉันได้ยังไงล่ะเนี่ยบ้านเจ้านายฉัน พอดีว่าฉันเนี่ยมารับจ็อบที่นี่บ่อยมากเลยนะแก เป็นไงสวยใช่ไหม
สวยมาก
เออแกงั้นแกรอฉันแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันไปเอาของแป๊บนึง
โอ้โห ทำไมมันนุ่มแบบนี้เนี่ย เกิดเป็นคนรวยเนี่ยมันก็ดีแบบนี้นี่เองอะ
มาแล้วจ้า ฉันให้แก
ขวัญ นี่มันน้ำหอมแบรนด์เนมเลยนี่ ทำไม น้ำหอมแกแต่ละตัวเนี่ย มีแต่ของแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยอะ
อ้าวเจ้านายของฉันซื้อให้น่ะ แกเอาไปเถอะเดี๋ยวเจ้านายฉันก็ซื้อให้ใหม่
จริงเหรอ โอ้
เอาไปให้หมดเลยเนี่ยน้ำหอมแล้วก็นี่ครีมบำรุงใช้ดีมากเลยนะแกรู้ไหมเนี่ย
แกขอบใจมากเลยนะ เกิดมาไม่คิดว่าจะได้ใช้แบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เอาไว้บำรุงนะผิวแกจะได้สวยๆไง ได้สิเดี๋ยวฉันจัดการให้นะ พิงเห็นเจ้าต่อมันบอกว่ามีพนักงานจะมาสัมภาษณ์คนใหม่น่ะ ไปเรียกเข้ามาสิเออนี่แต่ว่าฉันขอเป็นคนสุดท้ายนะเพราะวันนี้ฉันเหนื่อยมากเลย
ได้ครับ เชิญครับ
ขวัญ นั่น ใช่ขวัญหรือเปล่าอ่ะ
เออ ไม่ใช่น่าจะจำคนผิดแล้วล่ะค่ะ
บอสครับ ไม่น่าผิดนะครับ บอสก็ชื่อขวัญไม่ใช่เหรอครับ
โม คือฉันเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังแกเลยนะ แต่ก็เป็นเพราะแกนั่นแหละ ก็แกบอกฉันเองนี่ว่าแกเกลียดคนรวยอ่ะ ฉันก็เลยต้อง ทำแบบนี้ไง
โอ้ยขวัญ คนรวยเนี่ยฉันไม่ได้เกลียดทุกคนบนโลกใบนี้สักหน่อยอะ แต่ว่าไอ้คนรวยที่ฉันโคตรจะเกลียดเลยอะมันชื่อไอ้บักต่อ ไอ้บักต่อเนี่ยมันเป็นเจ้านายเก่าฉันเอง
บักต่อที่แกพูดถึงเนี่ย เขามีพี่สาวด้วยใช่ไหม
ใช่ นี่แกรู้ปะครั้งแรกที่ฉันไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทเขานะ ฉันเนี่ยไปเรียกชื่อเขาผิดแค่นิดเดียวเองอะเขาโกรธฉันมากเลยแกเขาไม่พอใจฉัน เขาก็เลยย้ายให้ฉันไปเป็นรปภหญิงอะนี่แกยังไม่พอนะยังให้ฉันไปเป็นเลขาส่วนตัวให้เขาอีกใช้งานฉัน24 ชั่วโมงแบบเนี้ยใครมัน
เออโม งั้นเอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวถ้าฉันเจอเขาเนี่ย ฉันจัดการให้แกเองดีไหม
จริงเหรอขอบใจมากเลยนะเพื่อนรัก
จ้ะ
ไอ้บักต่อเอ้ยเดี๋ยวถ้าเจอนะฉันใส่เข้าให้
สัมภาษณ์งานเป็นไงบ้างครับ
คุณจะเป็นวิญญาณตามติดฉันไปทุกที่เลยหรือไงอะ แต่ว่าเสียใจด้วยนะต่อไปนี้เนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาใช้งานฉันอีกแล้วอย่า เพราะว่าฉันเนี่ยมีบอสคนใหม่แล้ว
<laughs> ใช่ แกไม่ต้องยุ่งหรอกเดี๋ยวฉันจัดการเอง ผิงลากตัวมันออกไปสิ
ได้ครับ อะไรกันเนี่ย เชิญครับ
นี่ขวัญ แกให้คนของแกลากตัวเขาออกไปแบบเนี้ย แกจะไม่เดือดร้อนใช่ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแก คือว่า บักต่อที่แกพูดถึงเนี่ย เขาเป็นเจ้านายเก่าแกใช่ไหม เขาเป็นน้องชายฉันเองอะ แก ฉันไม่ได้ตั้งใจจะโกหกแกนะ คือ เนี่ยเป็นเพราะมันเลยที่ทำให้ฉันเนี่ยต้องปลอมตัวเป็นคนธรรมดาแบบนี้ไงล่ะ แต่ฉันมั่นใจนะฉันไม่ให้มันจีบแกแน่นอน
จีบ จีบอะไรอ่ะ
จีบน้ำไง
จีบน้ำเนี่ยนะ
อืม น้ำไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ จีบน้ำ
จีบน้ำ
เดี๋ยว
อะไรอะอะไรอะ
ก็ยังไม่โดน
มันคืออะไรมันคืออะไร
เดี๋ยว
มันคือ
อะไรอะ
10 9 8 7 6 กบ
เอาขึ้นมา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 
เดี๋ยวตอนนี้กบใช่ไหมแล้วก็ได้500ใช่ไหมถ้าเอาขึ้นมาได้อีก500เหรอ
เอาขึ้นมาเลย
ขึ้นมาก่อนว่าถูกไหม
ถูกไหม
ขึ้นมาก่อนว่าถูกไหม
ถูกไหม จับไม่ได้ จับไม่ได้จับไม่ได้ จับไม่ได้จับไม่ได้
จับไม่ได้
ขวา ขวา
บุรุษผู้นี้
เอาเลยเพื่อน
พี่ตูนขมิบก้นทำไม
เฮ้ย
ตัวอะไร จูลี่ระวังกัน
ตัวอะไร
ปลาไหล
ไป
จูลี่เธอกล้าจับเหรอ
ปลาไหลหรือเปล่า
ถ้าเป็นงูอย่าปล่อยในน้ำนะ ถ้าเป็นงูอย่าปล่อยในน้ำนะ
งูน้ำแบบงูน้ำไม่มีพิษ งูน้ำไม่มี
แต่อย่าปล่อย
ถ้าเราเป็นปลาไหลแต่ไม่จับขึ้นมาค่ะ
โอเค
ถูกไหมถูกไหมถูกไหม
เขาไม่บอก
ถูกไหมถูกไหม
สิมันลื่น
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย เกรงใจเลยสักพี่หน่อย
แล้วจะรู้ได้ไงมันหัวมันหรือหางมัน
แล้วมันคือตัวอะไรอะพี่
กัดด้วย
เจอตัวมันแล้วล่ะ ไอ้หนีวะ แจกมากเลย นะ แม่งจับไม่ออกว่ะกบกบกบ กบกบ